นักบอลที่ผมชื่นชอบนะครับก็คือธีราทรบุญมาทันครับ เพราะว่าเขาเป็นคนไทยด้วยแล้วก็ได้เล่นถึงทีมชาติแล้วก็ได้ไปเล่นถึงเจลีกครับผม
นักกีฬาที่ชอบก็คริสเตียโนโรนัลโดครับ ผมชอบเขาเพราะว่ามีความมุ่งมั่นแล้วก็แบบไม่หยุดพัฒนาตัวเองครับ มีพรสวรรค์แล้วก็บวกพรแสวงด้วยครับ
ผมชอบธีรศิลป์แดงดาครับ ผมชอบสไตล์การเล่นของเขา การเข้าร่วมเล่นกับบอลครับ การพาบอลไปข้างหน้าครับ การยิงประตูครับ
นักกีฬาที่ผมชอบครับคือเลโอเนลเมสซี่ครับ ชอบที่เขา ขยันครับมันฝึกซ้อมอย่างนี้ครับแล้วผมแบบมีเขาเป็นไอดอลแล้วผมแบบชอบเขาครับ
ผมชอบกัปตันช้างครับ ว่าพี่เขาทักษะดีเล่นดี แล้วก็เวลาพี่เขาเล่นผมก็ชอบในการเล่นของเขาครับ
ซินดีนซีดานครับ เพราะว่าชอบความขยันของเขาแล้วก็ความอ่อนน้อมถ่อมตนของเขาครับ เขามีพรสวรรค์แล้วก็บวกกับพรแสวงของเขาด้วยขยันฝึกซ้อมเลยครับ มีวินัยครับผม
นักกีฬาที่ผมชอบนะครับ จะเป็นพี่โฟครับ เป็นพี่วิกีฬาปีสามครับ ผมชอบพี่เขานะเพราะว่าเขาเป็นคนที่ มีสมาธิในการเล่นบาสที่ดีครับ แล้วก็มี basic ในการพื้นฐานการเล่นบาสที่ดีครับ
ก็นักบาสในดวงใจของผมนะครับก็คือน้องอู๋นะครับจากทีมน้องอู๋นะครับที่แพ้ผมไปนะครับ ถึงแม้ในสนามเขาจะแบบเล่นแรงบ้าง ใช้ศอกบ้าง ก็มันเป็นในเกมนะครับ ก็เขาก็เป็นคนที่มีน้ำใจนักกีฬามากครับ